วันนี้เรามาฝึกใช้พู่กันกันนะคะ โดยที่เราจะใช้เทคนิคในการใช้เกลือเข้ามาช่วยด้วย ตั้งพู่กันให้ตรงเราลากสีน้ำตาลนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เอาเกลือนะคะโรยโรยช่วงกลางนะคะ เพื่อให้เป็นเกสรจะเป็น texture นะคะ เดี๋ยวพอแห้งเราก็จะเอาส่วนนี้ออก ทีนี้เราก็จุ่มสีเหลืองนะคะ ลากมาให้ชนกับสีน้ำตาลนี้นะคะ สีก็จะไล่โทนของมันเอง แต่เอาไปสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ ทีนี้เราก็ใช้สีส้มเจือจางลากระหว่างช่องที่เราเว้นไว้ สีก็จะสลับกันนะคะ สีเหลืองกับสีส้ม เวลาที่เราลากแตะบนสีน้ำตาลเนี่ย สีน้ำตาลก็จะหลุดออกมาด้วย แล้วก็จะมีน้ำหนักในแต่ละกลีบนะคะ ทีนี้ตรงพื้นเนี่ยเราจะรอให้แห้งก่อนนะคะ อันนี้ด้วยความรวดเร็วนะคะ ก็จะเอาไดร์เป่าอีกทีนึงนะคะ พอแห้งแล้วเราก็ใช้สีเขียวจางๆนะคะ ผสมน้ำเยอะๆ ลากไปตามช่องว่างนะคะ นี้เราจะมาตกแต่งกันนะคะ เราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ จุดลงไป แตะแล้วก็ยกขึ้นนะคะ เพราะอันนี้รอแห้งนะคะ แล้วเราก็จะทำซ้ำโดยการแตะแล้วยกขึ้น ทีนี้พอแห้งสนิทแล้วใช่ไหมคะ หลังจากเอาไดร์เป่า เราก็หาพู่กันสะอาดมานะคะ แล้วเขี่ยเกลือออก เราก็จะเห็น texture นะคะ ตรงกลาง เหมือนเป็นเกสรนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะคะ ในการฝึกใช้พู่กันและเทคนิคนิดหน่อย เด็กๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ